นี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐนิการากัว ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐนิการากัวซึ่งตรงกับวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความว่า พณท่านนายโฮเซ ดานิเอล ออเตกา ซาอาเบดรา ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐนิการากัวกรุงมานากัว ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐนิการากัวข้าพเจ้ามีความยินดีขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีอย่างจริงใจเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวนิการากัวพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคมอบแก่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยและผู้ที่ได้รับผลกระทบ และติดตามสถานการณ์การแก้ไขปัญหาอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี มีผู้ว่าราชการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมและรายงานสถานการณ์ จากนั้นองคมนตรีและคณะเชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ตัวแทนราษฎรที่ประสบอุทกภัยที่หอประชุมเทศบาลตำบลกบินอำเภอกบินบุรีเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ประสบอุทกภัยและผู้ที่ได้รับผลกระทบ พร้อมทั้งได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวแก่ตัวแทนราษฎรที่ประสบอุทกภัยและครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยและผู้ได้รับผลกระทบรวมถึงเจ้าหน้าที่ให้รับทราบ จากนั้นลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จำนวนแปดครอบครัวและในพื้นที่ตำบลบ้านทามอำเภอศรีมหาโพธิ์แปดครอบครัวซึ่งเป็นผู้สูงอายุและผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดจากโควิด สิบเก้า ตลอดจนพูดคุยให้กำลังใจ การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ราษฎรต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ จังหวัดปราจีนบุรีได้รับอิทธิพลจากร่องลมมรสุมทำให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอกบินทร์บุรีซึ่งเป็นเส้นทางการไหลของน้ำแควหนุมานกับแควพระปรงที่ไหลมารวมกันเป็นต้นแม่น้ำปราจีนบุรีส่งผลกระทบต่อราษฎรในพื้นที่ห้าอำเภอประกอบด้วยอำเภอเมืองปราจีนบุรีอำเภอกบินทร์บุรีอำเภอศรีมหาโพธิ์อำเภอนาดีและอำเภอประจันตคามรวมสิบแปดตำบลเก้าสิบเก้าหมู่บ้านราษฎรได้รับความเดือดร้อนและได้รับผลกระทบ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ครัวเรือน ทั้งนี้องคมนตรีได้เชิญพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการแก้ไขสถานการณ์การเกิดภัยธรรมชาติต่างๆไปกล่าวในที่ประชุมเพื่อให้หน่วยงานต่างๆน้อมนำไปเป็นแนวทางในการแก้ไขสถานการณ์ต่อไป และขอบคุณส่วนราชการต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนที่ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัย พร้อมทั้งเร่งสำรวจความเสียหายเพื่อให้ความช่วยเหลือเยียวยาเป็นการเร่งด่วนต่อไปด้วยแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดเพชรบูรณ์ ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยและผู้ที่ได้รับผลกระทบ เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและติดตามสถานการณ์การแก้ไขปัญหาอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมและรายงานสถานการณ์ ต่อจากนั้นองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน สองพันสี่ร้อยสามสิบ ถุง ไปมอบแก่ตัวแทนราษฎรที่ประสบอุทกภัยณหอประชุมที่ว่าการอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ประสบอุทกภัยและผู้ที่ได้รับผลกระทบ ในโอกาสนี้ได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวแก่ตัวแทนราษฎรที่ประสบอุทกภัยและครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยและที่ได้รับผลกระทบ รวมถึงเจ้าหน้าที่ให้รับทราบ ในการนี้องคมนตรีได้ลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอหล่มสักจำนวนห้าครอบครัว ตลอดจนพูดคุยให้กำลังใจราษฎรต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ จังหวัดเพชรบูรณ์ได้รับอิทธิพลจากร่องลมมรสุมกำลังปานกลางพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างทำให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์และจังหวัดเลยตั้งแต่วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่งผลให้น้ำไหลล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนสิ่งสาธารณประโยชน์ถนนพื้นที่การเกษตรเสียหายในสองอำเภอคืออำเภอหล่มเก่าและอำเภอหล่มสักรวมสิบตำบลห้าสิบเอ็ดหมู่บ้านราษฎรได้รับความเดือดร้อนและผลกระทบ สองพันสี่ร้อยสามสิบ ครัวเรือน ทั้งนี้องคมนตรีได้น้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปกล่าวในที่ประชุมเพื่อนำไปเป็นแนวทางในการแก้ไขสถานการณ์และขอบคุณส่วนราชการต่างๆทั้งภาครัฐเอกชนที่ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัย โดยผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะผู้บัญชาการเหตุการณ์ได้กำชับให้ผู้ปฏิบัติหน้าที่ประจำศูนย์บัญชาการเหตุการณ์เฝ้าระวังสถานการณ์อย่างต่อเนื่องและเตรียมความพร้อมด้านบุคลากรเครื่องมือเครื่องจักรสำหรับเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยให้ทันการเร่งสำรวจความเสียหายเพื่อให้ความช่วยเหลือเยียวยาเป็นการเร่งด่วนให้ประชาชนกลับมาใช้ชีวิตตามปกติต่อไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยประสบนิกรที่ได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า วันนี้ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา บริเวณศาลากลางจังหวัดสตูลนายเอกรัฐหลีเสนผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเป็นประธานในพิธีมอบหน้ากากอนามัยของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยประสบนิกรที่ได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นำหน้ากากอนามัยไปมอบแก่ประชาชนที่มีฐานะยากจนและขาดแคลนในจังหวัดสตูลจำนวน สองพันแปดร้อยแปดสิบ กล่อง กล่องละ ห้าสิบ ชิ้นรวมทั้งสิ้น หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน ชิ้น โดยมอบให้เหล่ากาชาดจังหวัดสตูลสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสตูลและอำเภอต่างๆในจังหวัดอาทิอำเภอละงูอำเภอท่าแพอำเภอทุ่งกว้าอำเภอควนโดนอำเภอควนกาหลงและอำเภอมะมัง จากนั้นจะนำไปมอบให้แก่ประชาชนที่ยากจนเพื่อนำไปใช้ป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า ต่อไป สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ซิโนฟาร์มแก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางอย่างต่อเนื่อง สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์องค์ประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวและองค์ประธานกรรมการมูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ในพระอุปถัมภ์ โปรดให้หน่วยแพทย์พอสวให้บริการฉีดวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์มแก่ประชาชนกลุ่มเปราะบาง ที่ศูนย์บริบาลผู้สูงอายุองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลาตรวจเยี่ยมและติดตามการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทานจากสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีที่พระราชทานให้แก่จังหวัดสงขลาเพื่อฉีดให้แก่กลุ่มผู้พิการผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงพระภิกษุสงฆ์ที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบนัดวัคซีนได้ จังหวัดสงขลาจัดฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทานแก่คนพิการเป็นกลุ่มเป้าหมายแรกระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่โรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปโรงพยาบาลชุมชนหรือจุดบริการที่โรงพยาบาลกำหนด และในวันนี้ได้ฉีดพร้อมกันในสามอำเภอประกอบด้วยอำเภอเมืองสงขลาจำนวนสามร้อยสี่สิบรายอำเภอสะเดาสองร้อยสามสิบรายและอำเภอสะบ้าย้อยหนึ่งร้อยหกสิบราย และวันนี้หน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวจังหวัดชัยภูมิออกปฏิบัติงานบริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทานในสามอำเภอคืออำเภอบำเหน็จนรงค์อำเภอเมืองชัยภูมิและอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ได้ออกให้บริการวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทานแก่พระสงฆ์ประชาชนกลุ่มเปราะบางและผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงผู้พิการ นอกจากนี้ยังออกให้บริการวัคซีนพระราชทานแก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางเชิงรุกในพื้นที่ตำบลในเมืองตำบลนาฝายอำเภอเมืองชัยภูมิตำบลบ้านบัวและตำบลโนนทองอำเภอเกษตรสมบูรณ์อีกด้วย ซึ่งเป็นไปด้วยความเรียบร้อย การฉีดวัคซีนนี้จะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันแก่ตนเองครอบครัวและหมู่บ้านชุมชนต่อไป ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมาหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาโรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมาโรงพยาบาลประทายอาสาสมัครพอสวภาคีเครือข่ายจิตอาสาอสมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ให้บริการฉีดวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์มแก่ประชาชนกลุ่มเป้าหมาย และให้บริการเชิงรุกวัคซีนซิโนฟาร์มที่บ้านแก่ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบางกลุ่มด้อยโอกาสและผู้ที่ไม่สามารถเดินทางมารับบริการฉีดวัคซีนที่หน่วยบริการวัคซีนได้ ทั้งนี้ได้มอบยาชุดพระราชทานและชุดยังชีพจากสำนักงานเหล่ากาชาดอีกด้วย จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ